สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทสองเหรียญสองพศนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากทั้งสองเหรียญเลยนะครับท่านทั้งสองพศเลยนะครับท่าน เรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรมั่งขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านจะได้รู้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับ อันดับที่เท่าไหร่นะครับมาดูอันเหรียญแรกครับเนี่ยนี่เหรียญแรกครับเป็นพระเศียรเล็กเอ้ยพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยไม่ใช่พระเศียรเล็กนะพูดผิดครับท่านขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยอืมสวยงามการนะครับเป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับจูปนิเกิลนี่ครับ นี่ครับ จูปนิเกิลแล้วก็ สีทองแดงครับทองแดงนะครับนี่ครับอืมสวยงามการนะครับ มาดูเหรียญแรกครับเป็นปีพศอะไรครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับรู้สึกว่า กล้องผมไม่ค่อยชัดครับสองห้าห้าหนึ่งนะครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สี่นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่หกล้านสองแสนสองหมื่น ห้าพันเหรียญนะครับท่าน หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับท่าน สูงทีเดียวนะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เนาะทำไมหาไม่เจอเลยทีเนี้ยอยู่หน้าไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเปิดไปเปิดมางงเลยเนี่ย ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับ สองห้าห้าหนึ่งนี่ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่สองร้อยบาทบี ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นก็ให้ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทพอดีพอดีครับท่าน สองร้อยบาทเลยนะครับสำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งนี้ครับ มาดูเหรียญที่สองดีกว่าครับเนี่ยครับเหรียญที่สองครับพี่กลับมาเลยครับเพราะว่า ชักช้าไม่ได้ครับเพื่อนแฟนก็ด่าครับนี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับท่าน ติดอันดับอยู่ที่อันดับที่ห้าครับท่านโอ้โหครับอันดับที่ห้าเลยนะครับอุ้ยอันดับที่สามครับท่านพูดผิดสามหรือห้าวะ อันดับที่สามครับท่านปีสองห้าห้าสามนี่อันดับที่สามเลยนะครับท่านพูดผิดครับท่านขอโทษขออภัยมากๆเลยนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่สองล้านเก้าแสนสามพันเหรียญเองนะครับท่าน สองล้านเก้าแสน สามพันเหรียญเองนะครับท่านโอ้โหครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับ เขาให้เท่าไหร่เอ่ยปีสองห้าห้าสามเนี่ย สี่ร้อยบาทครับท่าน สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับปีสองห้าห้าสามนี่ครับเขาให้จำนวนการผลิต ยู เอ็น ซี เขาให้สี่ร้อยบาทเลยนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทเลยนะครับ